แผ่นดินแห่งนี้นั้นมีค่าล้น ด้วยเลือดของบรรพชน พลังล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง กับผมนายสุรเชษฐ์ประยืนยงประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสงขลา ด้วยวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ประกอบพิธี รับไหว้เทียมดา ณ ลานวัฒนธรรมบ่อสีนุ้ย เชิงเขาเทียมดา หมู่ที่หก ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ก่อนอื่นกระผมขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับประวัติประเพณีรับไหว้เทียมดา เพื่อบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ ได้รับทราบโดยทั่วกันดังนี้ คือเมื่อหลายปีก่อนกระผมเองได้มีโอกาสไปร่วมในพิธีไหว้เทียมดาที่วัดคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ต่อมาใน ปีนี้เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ ทราบว่าทางวัดเกาะเสืออำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็ได้จัดให้มีพิธีไหว้รับเทียมดาขึ้น ดังนั้น ผมในนามของสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสงขลาจึงได้ประสานไปยังคุณสัญญาวัชรพันธ์ ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลเขารูปช้าง ว่าเราควรจะจัดพิธีรับไหว้เทียมดาขึ้น หน้าลานธรรมบ่อสีนุ้ยหมู่ที่หกตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นสถานที่ของบรรพบุรุษของท่านเองในที่สุดก็ตกลงกันว่าเราจะประกอบพิธี รับไหว้เทียมดาในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน โดยให้ประสานกับทางเทศบาลเมืองเขารูปช้าง ดังนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน ผมจึงได้เดินทางไปดูสถานที่ แล้วก็มีโอกาสโทรศัพท์ไปคุยกับอาจารย์บุญเลิศนาคขาว ซึ่งท่านอยู่ที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง ท่านก็ บอกว่าสถานที่แห่งนี้คือลานธรรม เป็นที่ชุมนุมพบปะแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นทางราชการของสามกษัตริย์ในอดีต คือเจ้าเมืองสงขลา เจ้าเมืองปัตตานี เจ้าเมืองนครศรีธรรมราชนั่นเอง ดังนั้น ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้า นาที ผมก็ได้นำอาจารย์บุญเลิศนาคขาว พร้อมด้วยเครื่องเซ่นไหว้ มาบูชาเทพยดาทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล รวมถึงคนทัน ยักษ์สี ยักษา เปรต อสุรกาย ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณบริเวณลานธรรมบ่อสีนุ้ย เชิงเขาเทียมดา หมู่ที่หก ตำบลเขารูปช้าง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา ได้รับรู้มาชุมนุมกันอยู่ มารับบุญทานทั้งหลายในครั้งนี้ ลักษณะของพิธีกรรม ก็จะมีการ สอดคล้องกับเรื่องความเชื่อของการขอพร ขอความคุ้มครองจากเทพยดาทั้งหลาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งลี้ลับ และธรรมชาติ เป็นความเชื่อที่มีต่อเนื่องกันมายาวนานตั้งแต่สมัยยุคโบราณนั่นเอง การจัดพิธีรับไหว้เทียมดาในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ หนึ่งเพื่อจัดพิธีรับไหว้เทียมดาหรือรับเทวดาองค์ใหม่ ที่จะมาคุ้มครองให้มนุษย์มีชีวิตที่ดี และทุกคนในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข สองเพื่อแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อเทวดาที่ปกปักรักษาให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขในรอบหนึ่งปี สามเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัว นอกจากนั้นเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในหมู่คณะ การจัดพิธีรับไหว้เทียมดาในวันนี้ได้บรรลุวัตถุประสงค์ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่ง กับผมก็ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์บุญเลิศนาคขาว เจ้าพิธีประกอบการบูชาเซ่นไหว้ ท่านสุริยพันธ์ณสงขลา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาประธานในพิธี ท่านเลขาสุวรรณชาตรี วัฒนธรรมจังหวัดสงขลา คุณจักรธรสุริแสง นายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้าง คุณธนกฤษเหมสนิท รองนายกเทศมนตรีเมืองเขารูปช้าง คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสงขลา คณะกรรมการสภาวัฒนธรรม ตำบลเขารูปช้างทุกท่าน โดยเฉพาะคุณสัญญาวัชรพันธ์ ประธานสภาวัฒนธรรมตำบลเขารูปช้าง เจ้าของสถานที่ ได้ประสานการดำเนินงานครั้งนี้เสร็จสิ้นด้วยดี ทุกคนยึดหลักการทำงาน ตามปณิธานของพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษที่ว่าเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ขอขอบคุณสวัสดีครับ
ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิดแม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหกหัว แม้ยากแค่ไหนก็อย่าได้หนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหงหัว เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าได้หนี จงยึดถือความดีเหมือนมณีประดับสวง พื้นแผ่นดินไทยบุญคุณมากมายใหญ่หลวงขอให้คนไทยทั้งปวงทำดีตอบแทนแผ่นดิน